จากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ล่าสุดวันที่ 7 มีนาคม 2565 ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวของทางด้านนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาแถลงถึงคดีดังกล่าวว่า คดีนี้ไม่มีอะไรมากกว่าประมาท แต่กำลังเบี่ยงความผิดโดยการโทษคนตายตกท้ายเรือเอง หากให้วิเคราะห์จากการติดตามข่าว คือเป็นกลุ่มคนที่อยากอวดรวย พาไปรู้จักนักการเมือง หาร้านอร่อยกินกัน และต้องมีผู้หญิงสวยไปนั่งประกบ พากันล่องเรือ ไปชมบรรยากาศ ขับไปอยู่ดีๆ มีคนไม่เคยขับเรือมาเลยทั้งชีวิต อยากลองขับ แต่อาจจะสะดุดโดนคลื่นใหญ่ซัดเรือ จนทำให้คนกระเด็นตกเรือ และจากประสบการณ์ของตัวเอง พันล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดีลเด็กเอนไปให้ผู้ใหญ่ เพราะโดยปกติไม่มีผู้ใหญ่รอเด็ก มีแต่เด็กมานั่งรอ แล้วต้องไปล่องเรือกินลมชมวิวให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเอน ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครมานั่งกำแล้วรอ ชี้คนในเรือมีพฤติกรรมคล้ายยุ่งเกี่ยวยาเสพติด จึงเป็นสาเหตุที่หายตัวไปก่อนเข้าพบตำรวจ ส่วนเรื่องปัสสาวะจนตกเรือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ตัดไปได้เลย ไม่ต้องมานั่งแสดงกายกรรมหรอก คนปกติที่ไหนก็ไม่ทำ ชี้ ปอปลา เป็นคนสองบุคลิก ต่อหน้านอบน้อม แต่อีกมุมเอาเรื่องเหมือนกัน พร้อมฝากถึงคนบนเรือ แนะไม่ต้องปรึกษาทนาย ให้ออกมาพูดความจริง ระบุสู้ติดแน่ แพ้ติดนาน สารภาพติดพอประมาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวอมรินทร์นิวส์ ขอบคุณค่ะ